จับมันก็จับหลวมๆเพราะมันปลาคนละน้ำ
ปลาคนละน้ำ
ปลาคนละน้ำ
ถ้าดูแล้วน้ำของส้มกับแดงน่าใกล้เคียงกว่า
แล้วมันพูดถึงจริง ๆ แล้วเนี่ยก็เป็นพรรคที่เกิดจากนโยบายพรรคที่เกิดจากการหาเสียง
ครับ
มาสไตล์เดียวกัน
ครับ
สไตล์เดียวกัน ถ้าคุณเห็นไทยรักไทยเกิดอย่างไรเนี่ย
ใช่
ก็
พรรคส้มก็คล้ายๆกัน
มาจากอุดมการณ์
มันมี
ที่มาคล้ายกัน
คล้ายกัน
เพราะฉะนั้นส้มกับน้ำเงินเนี่ย ปลาคนละน้ำเนี่ยโอกาสยาก
แต่เหมือน
นี่
แดงกับส้มปลาน้ำเดียวกันเหรอ
วงสีธรรมชาติเห็นไหม
วงสี
วงสีธรรมชาติ ถ้าแดงผสมส้มเป็นยังไง
เดี๋ยวก่อนดิถ้าเอาน้ำเงินเนี่ยนะ
น้ำเงินน้ำเงิน
ส้มนี่เกิดจากอะไร แดงกับเหลือง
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 แดงกับเหลืองมาเป็นส้ม
เพราะฉะนั้นถ้าแดงมันแยกไปผสมน้ำเงินมันม่วง
ม่วง
มัน
ได้ม่วง
ถ้าเรื่องเหลืองน้ำเงินเป็นเขียว
อันนี้เรามาสอนวาดเขียนพื้นฐานกันเลย
วงสีธรรมชาตินะ
แต่ถ้าน้ำเงินไปผสมกับส้ม
ถ้าม่วง
ม่วงออกม่วง
ไปม่วงกับเหลืองไปผสมกัน
ม่วงกับเหลือง
สีมันจะช้ำเลือดช้ำหนองนะ
โอ้โห
สีไม่สวยเลย
แล้วถ้าแดง
สีไม่สวย
แล้วถ้าแดงผสมกับส้ม
แดงกับส้มมันก็เป็นสีแสด
แดงกับส้ม
สีแสด
สี
มันเป็นสีแสด
ไม่ช้ำเลือดช้ำหนอง
สีแสดแต่มันแรง
อ่า
มันแรงมันแรงไป